ครับวันนี้ก็จะมารีวิวนะครับ บ้านเช่านะครับ เป็นบ้านเดี่ยวนะครับ หน้ากว้างนะครับ4 เมตร ลึก 8 เมตรนะครับ ก็คือเหมือนเป็นบ้านรีสอร์ทหลังหนึ่งนะครับ เหมาะสำหรับครอบครัวเล็กๆนะครับ ก็ อยู่ได้เลยนะครับ มี1ห้องนอน1ห้องน้ำแล้วก็เป็นห้องโถงใหญ่เนี่ยครับ ตรงนี้คือห้องโถงใหญ่นะครับ กว้างเลยนะครับ บ้านสร้างมาประมาณ2 ปีนะครับ ตรงนี้โอเค ตรงนี้เป็นส่วนของห้องโถงนะครับ มีทุกอย่างก็คือ มีเหล็กดัดมุ้งลวดพร้อมนะครับ โอเคนะครับ ตรงนี้เป็นห้องโถงเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ ในส่วนของห้องนอนนะครับ ห้องนอนตรงนี้ก็ กว้างอยู่นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดไฟนะครับ โอเค ปูพื้นกระเบื้องอย่างดีนะครับ ก็ห้องนอนก็อยู่ประมาณเตียง6 ฟุตสบายๆเลยนะครับ โอเคนะครับ ตรงนี้เป็นส่วนห้องนอนนะครับ ก็กว้างเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูห้องน้ำนะครับ ตรงนี้บ้านปูกระเบื้องอย่างดีทั้งหลังนะครับ ตรงนี้เป็นส่วนของห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำก็ อย่างดีนะครับ เราก็ใช้สุขภัณฑ์นะครับ เดี๋ยวอุปกรณ์ก็เดี๋ยวทำความสะอาดให้ใหม่นะครับ แล้วก็อันไหนไม่ดีก็จะเปลี่ยนนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นส่วนของด้านหลัง ด้านหลังก็ มีหน้าต่างนะครับ ถ้าเรามองจากด้านหลังบ้านนะครับ ไปด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็น บ้าน รีสอร์ทหนึ่งหลังเลยนะครับ โอเคนะครับ ก็ตอนนี้มีว่างอยู่นะครับ อยู่ จากห้างโรบินสันนะครับ ประมาณ4 กิโลนะครับ อยู่วัดโพธารามนะครับ เดี๋ยวพิกัดก็จะส่งให้นะครับ ลองเข้ามาชมกันก่อนนะครับ ตรงนี้บรรยากาศดีน่าอยู่นะครับ บริเวณรอบ ข้างเคียงก็จะเป็นชาวบ้านบ้านคนนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับตรงนี้ อันนี้เป็นบริเวณส่วนของหน้าบ้านนะครับ ตรงนี้นะครับ ไม่เปลี่ยวครับ ตรงนี้มีบ้านคนเยอะมากครับ แล้วก็เป็นแนวแบบธรรมชาตินะครับ เผื่อใครสนใจนะครับ อยากอยู่ไม่ไกลตัวเมืองนะครับ แล้วก็บรรยากาศดีๆนะครับ ตรงนี้ไม่วุ่นวายครับ แล้วก็ น่าอยู่นะครับ โอเค